สวัสดีครับ ก่อนหน้าที่ผมจะมาปลูกต้นไม้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ผมก็พยายามศึกษานะครับว่า เฮ้ยผมมีที่ข้างๆตรงข้างบ้านตรงเนี้ย ซึ่งมันเป็นซอกนะครับ แล้วแสงมันก็ จะลงมาเฉพาะช่วงบ่ายช่วงเที่ยงเท่านั้น มีเวลาที่ต้นไม้โดนแสงเพียงแค่1ชั่วโมง เอ๊ะ เราจะปลูกอะไรดี หนึ่งในพืชที่ผมได้ยินว่าปลูกได้ในที่ที่มันมีแสงน้อยขนาดนี้นะครับ นอกจากสะระแหน่ตำลึง กะเพราโหระพา พืชพวกตระกูลโหระพาอะไรกะเพราพวกเนี้ย จะปลูกได้หมด แต่ว่า พืชชนิดหนึ่งที่ผมสนใจเลยก็คือพริกครับ ถามว่าทำไมถึงสนใจว่าเฮ้ยปลูกพริกในที่แสงน้อย มันจะมีลูกเหรอ เพราะว่า พืชทุกชนิดที่กินผลนะครับ เขาจะต้องการแสงเพื่อสังเคราะห์แสงอย่างมาก ถึงจะสังเคราะห์แสงจนเกิดเป็นลูกขึ้นมาได้นะครับ ผมก็สงสัยครับ ผมก็พยายามจะปลูกพริกอยู่เป็นปีเลยนะครับ แต่ว่า พริกเนี่ยก็มี โรคแปลกๆหลายอย่าง ที่ผมไม่รู้เลยนะ ผมก็พยายามหาวิธีที่จะกำจัดโรคเหล่านั้น ไม่ว่าจะใช้ เชื้อราอย่างไตรโคเดอร์มาเข้ามาช่วย เพื่อกำจัดโรคพริกที่เกิดจากเชื้อรานะครับ แต่โรคผมจำไม่ได้แล้วมันน่าจะมีพวกฟิวซาเรียมอะไร เยอะผมไม่ใช่เกษตรกรมืออาชีพนะครับ แล้วก็พวกแบคทีเรียอย่างพวก บาซิลัสต่างๆ ผมหามาทุกชนิดเลยที่หาได้นะครับ คือง่ายๆหมดไปกับเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียเนี่ยไปเป็นพันนะครับ เพื่อ ก็ปลูกพริกให้ได้อะ สุดท้ายครับตรงนี้นะครับ มันเป็นพริกที่ผม ได้มาจากไหนก็ไม่รู้นะ แล้วก็ฉีกเม็ดเอามาโรยเต็มไปหมดเลย ตอนแรกมีเป็นร้อยต้นเลยนะตรงนี้ ก็ ไม่รู้ทำยังไงก็ปล่อยไปให้มันโตขึ้นมาเรื่อยๆ ต้นไหนไม่แข็งแรงผมก็ถอนทิ้ง ต้นไหนไม่แข็งแรงก็ถอนทิ้งนะครับ แรกๆปลูกไม่เป็นก็ไม่รู้ว่าพริกเนี่ยมันต้องการน้ำ ที่แบบเยอะมากเลยดินเนี่ยต้องชุ่มอยู่ตลอดเวลานะครับ คือปล่อยให้แห้งไม่ได้ ถ้าปล่อยให้ดินแห้งนะครับ พริกเขาก็จะไม่สวย ต้นเขาจะไม่สวยเลยนะครับ ก็ พอมันไม่สวยผมก็เอาวะ ตัดยอด นี่อายุประมาณน่าจะประมาณครึ่งปีแล้วนะครับ ก็ เริ่มจะเห็นมี ดอกตูมแล้วล่ะ นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรตั้งแต่ผมอัดทั้งบาซิลัสประมาณ 6 ชนิดนะ แล้วก็เชื้อราอีก 2 3 4 4 ชนิดนะครับ ก็โตงามดี แต่ว่ามีอาการตรงนี้เหมือนเป็นโรคเหี่ยวเขียวนะครับ เหี่ยวเขียวนี่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเกิดจากอะไร นะครับ แต่ก็คงจะไม่แก้ปัญหาแล้ว เพราะว่าหมดไปเป็นพันแล้วนะครับ <laughs> จะไม่หมดไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าตรงนี้มันเป็นไง อยู่ดีมันก็เหี่ยว ง่อยไปเลยอะ งงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไว้ พอมันออกลูกก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ ว่าพริกนี่เป็นพริกอะไร ผมยังไม่รู้เลย แต่น่าจะเป็นพริกจินดาแดงนะครับ